วันนี้เราดีใจมาก ไม่คิดเลยว่าจะได้สิ่งนี้มา โอ้โห เราแค่บอกว่าเราชอบเปียโน ชอบเสียงมัน เราไม่คิดเลย ว่าเขาจะทำการสั่งเปียโนมาให้เรา แต่เราเล่นไม่เป็นนะ เนี่ยแหละคือปัญหา ขอบคุณมากของขวัญชิ้นนี้เป็นการเซอร์ไพรส์มาก ไม่คิดเลยว่าเขาจะสั่งมาให้ ขอบคุณมากๆนะคะ
How does this go? That's the bottom.